สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี มีบทบาทสำคัญในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาบุคคลให้มีความสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ให้เป็นคนดีมีวินัยรู้จักสิทธิและหน้าที่พร้อมกับความรับผิดชอบความภาคภูมิใจ และตระหนักถึงความสำคัญของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ในการปกครองระบบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รวมทั้งมีจิตใต้สำนึกในความรับผิดชอบให้รู้จักรักษาผลประโยชน์ส่วนรวมและของประเทศชาติ รู้จักความพอเพียงมีเหตุผล ใฝ่เรียนรู้มีความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม มีทักษะการเรียนรู้ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ที่เท่าทันพัฒนาการของโลกในรูปแบบการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ดังนี้ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 ซึ่งตอบโจทย์ในการแก้ไขปัญหา และพัฒนาสังคมพัฒนาเศรษฐกิจให้มีความเข้มแข็งและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และมีความสุขตลอดไป โดยมีนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ให้ประชาชนจังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ภายใต้การบริหารงานโดยนายโกเมนจินาวัน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี และนายภูริพัฒน์ศรีแจ่ม รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี ภายใต้วิสัยทัศน์ ประชาชนจังหวัดสุพรรณบุรีได้รับการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ พร้อมเข้าสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยสื่อนวัตกรรม กิจกรรมเรียนรู้ที่หลากหลายทันโลกยุคใหม่ และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
พันธกิจ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี 1. จัด ส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และการยกระดับการศึกษาของประชาชน ให้สามารถปรับตัวในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม และมีสมรรถนะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ 2. ส่งเสริมสนับสนุน การผลิตและการพัฒนาหลักสูตร โปรแกรมการเรียนรู้ สื่อ และนวัตกรรมการเรียนรู้ วิธีการจัดกระบวนการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่มีคุณภาพและมาตรฐาน สอดคล้องกับรูปแบบการจัดการเรียนรู้ และสภาวะการพัฒนาของประเทศ 3. ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรมที่ทันสมัย มาใช้ในการจัดและส่งเสริมการเรียนรู้ ให้ประชาชนสามารถเรียนได้ทุกที่และทุกเวลา 4. สร้างและประสานความร่วมมือเชิงรุกกับภาคีเครือข่าย ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวก และแหล่งเรียนรู้รูปแบบต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้ทุกแบบ ทุกที่ ทุกเวลา 5. พัฒนาระบบการบริหารจัดการภายในองค์กรให้มีความทันสมัย โดยยึดหลักธรรมาภิบาล เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ 6. พัฒนาและยกระดับศักยภาพบุคลากรทุกประเภท ทุกระดับ เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และการส่งเสริมการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ กรอบแนวทางเพื่อยกระดับคุณภาพ 5 คุณภาพดังนี้ 1. คุณภาพผู้เรียนผู้รับบริการ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาสำหรับผู้ด้อย ผู้ขาด และผู้พลาดโอกาสทางการศึกษา การปลูกจิตสำนึกอุดมการณ์รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ขยายโครงการจิตอาสา และเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย การน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การปฏิบัติ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน การส่งเสริมทักษะด้านดนตรี สุพรรณบุรี เมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรี 2. คุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกประเภท การพัฒนาบุคลากรทุกประเภท ทุกระดับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษา 3. คุณภาพหลักสูตร กิจกรรมการเรียนการสอน การส่งเสริมการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาอาชีพ เพื่อการมีงานทำ และสร้างความสามารถในการแข่งขัน การสนับสนุน ส่งเสริม การออกแบบกิจกรรม การศึกษาและการเรียนรู้ โดยใช้นวัตกรรมการเรียนรู้ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์ Smart Education ให้สอดคล้องกับการพัฒนาที่ยั่งยืน การเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม เพื่อสร้างคนดีให้สังคมและบ้านเมือง 4. คุณภาพหน่วยงาน สถานศึกษา และแหล่งการเรียนรู้ การขับเคลื่อนศูนย์ให้คำปรึกษา เพื่อสร้างโอกาสและความเท่าเทียมทางการศึกษา Advice Center การขับเคลื่อนยกระดับ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทุกแห่ง ให้เป็นสถานศึกษาคุณภาพ การดูแลความปลอดภัยของผู้เรียน ผู้รับบริการ และข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา การขับเคลื่อนการส่งเสริมการอ่าน ด้วยนวัตกรรมการอ่านที่ทันสมัย 5. คุณภาพระบบการบริหารจัดการศึกษา การส่งเสริมการบริหารหน่วยงาน สถานศึกษาโดยใช้หลักธรรมาภิบาล การจัดทำพัฒนาระบบฐานข้อมูล Big Data ด้านการจัดการศึกษา การส่งเสริมการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ นวัตกรรม มาใช้ในการบริหารจัดการศึกษา และการจัดการเรียนรู้
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี มีความมุ่งมั่นที่จะนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ไปสู่การปฏิบัติอย่างมีคุณภาพ ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข จับมือกันไว้ไปด้วยกัน
สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุพรรณบุรี ขอต้อนรับ นางอภิญญาเอี่ยมอำภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี และหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง